สวัสดีครับผมผมช่องคนอีสานในคิดสมองคือเก่ากับพี่น้องลาบนกเขาพี่น้องไงหมดนี่โอ้ยแต่นกเขามาหาตัวพี่น้องคนในพานเขาไปหามาในหาตัวอันนี้ครับเด้อลาบนกเขาต้มกันนะครับลาบปลากับมีของพี่น้องไงใส่ละใส่คาตะไคร้ลงไปเนาะอืมใส่ลาบปลาตะไคร้คาอย่างนี้ก็ใส่ไปเนาะเนาะตั้งบ้านตั้งเมืองพี่น้องเอ้ยยังก็ใส่ไปบ่คือบ้านเขาเนาะ ต้องหลับนกก็มีเนาะใส่พริกพี่หน่อยเอ้ย
ของฉันจะเอาไปนะ
ปล่อยไปแล้ว
ไม่ปล่อยเลย
ใส่ลงไปมันก็ใส่ลงไปเนาะ
มันแพงเนาะ
เอ้ยพี่น้องอืมยังละส่วนก่อนแล้วก็เติมอีกเนาะพี่น้องเอ้ยมาได้มาได้หลับนกพี่น้องเอ้ยหลับนกเขาได้เนาะส่งมาแต่บ้านเขาเนาะนกเขานี่
ไว้ฉายอยู่ไหนไว้บ่อยฉาย
ผงชูรสพี่น้องเอ้ยใส่ไรแซ่บไร
อืมดูไม่ได้กล้องไงมาอืม
อืม เอ
เอ้ อเอ้ยหลวงพ่อนั่นได้ไหมไอ้ที่ที่จะกำลังดังตอนนี้หลวงพ่ออะไรนะ
ยพี่น้อง ใส่ไปห้อง นี่ใส่นี่พี่น้อง
ความเยอะฉันดูแป๊บเดียว
ปรุงสองคนเลยพี่น้องเลย
ฉันดูแบบโอ้ยกล้องออกมาเลยโอ้ยโอ้โหว้าวว้าวว้าว
หมดลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปเลย
อืมโอเค
จะคือเก่าละ
เอ้ามันทำไมขึ้นวะ
อาหารบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยหลับปลา
คนถ่ายคลิปอยู่เฉยๆครับ
มีหอดเซียนพระพี่น้องเอ้ย
อ๋อจะมีกล้องด้วยโอ้ยโอ้ยกล้องจะนี่เลยโอ้โหย
มีหอดเซียนพระพุ่นน่ะ พระยังแน่แล้วเนี่ยอาจารย์
หลายบ่
อาจารย์ที่พระยังแน่บอกมึงดูบอกเอฟซีเขาฟังมึงดูดิจะเด็ดสั่ง
มาใหม่มาใหม่ไปเบิ่งเลย ข้าวมันไม่เอา
ฮะ
หลวงพ่อพัดครับหลวงพ่อพัด
ไปค่อยคอสองวงเลยเด้
ซีพี่น้องเอ้ย
อันนี้ห้อยคอได้ไหม
นี่พิมพ์เลยแล้วไปแล้วสมณศักดิ์ก็ไปแล้วร้อยปีไอ้พิมพ์มันนี่ก็
ยังใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยบ้าน ตั้งบ้านตั้งเมืองดูพี่น้อง
นี่
สองอย่างพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ใบบักกูดเด้อพี่น้องเด้อยุ่มๆจะมาได้อมือล่างได้อพี่น้องเด้อ
อะ ผมไม่ได้ว่าของผมเอาไปโดนได้นะน้อง
มันบ้านเฮานี่แหละเฮ็ดแบบว่าบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยค่อยแซ่บ
เอาเบิ่งดูงามบ่โอ้ย
พายังเนี่ยโอ้นี่ไป
เอาเบิ่ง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 ไม่ได้ใจผมนี่
เดี๋ยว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 
จะว่าจะเบิ่งอะนะ
เดี๋ยวสิเบิ่งเดี๋ยวสิเบิ่งเดี๋ยวสิเบิ่งซอย
มันไม่มีองค์เดียวตอนนี้ มันหมดแล้ว
เดี๋ยวสิเบิ่งซอยงวดเซียนพระพี่น้องไอ้พุ่นอ่ะอ้าย
เสมา เสมาใหญ่ เสมาใหญ่เนี่ย องค์เนี่ย
เจ้าก็หากันเรื่องอันนี้เนาะ
อาจารย์จี้ไปเออเรียนให้ไหมเนี่ย
มีหวดเซียนพระพี่น้องเอ้ย
เป็นกี่หมื่นหกหมื่นนะ
ห้าหมื่น
บอบอบอ
โอ้ยเอาเหรียญนี่ไหมห้าหมื่นน่ะ
เจ้าก็คือเจ้าคือคอยได้มี
เอากับหลาน
ค่าเคลือบค่าเครื่องบินคอยหน่อยนี่
ดูนุ่มนุ่มนุ่มเอาเหรียญหน้าเต็มก็ให้อีกอะเหรียญหน้าเต็มก็ให้อีก
เซียนพระก็มีพี่น้องเอ้ย
เอาถ้าหมื่นนะนะเหรียญนี่ก็ถือว่าถูกแล้วนะเนี่ย
เจ้าคิดว่านี่รุ่นไหนนี่เจริญเจริญพรกลางอะเนี่ย
แล้วบางการก็ไม่รู้ละฉันดูแล้ว
หน้ากากเงินน่ะเนี่ย
อ่าเอาหน้ากากเงินที่ไหนแล้ว
นี่หน้ากากเงินน่ะเนี่ย
ห้าหมื่นนะจบแล้วตังค์
หกหมื่นหกหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่น
หกหมื่น
ไม่รู้อะเอาไม่เอา อันนี้สี่หมื่นสี่หมื่นเนี่ย เอาจะดูความไม่เอา
มาแล้วพี่น้อง
เอานี่ฉันเอาอยู่แล้ว อันนี้จะโดนเอาก็ถ้าหกหมื่นเอาห้าหมื่นจบนี่สามหก
เดี๋ยวเส้นพระซิมก่อนเส้นพระ
เสียภาษีก่อนมัน
ซิมก่อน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 
เจ้าก็เอาค่อยพูด
ใจเจ้าแว่เหมือน ใจเจ้าห้าหมื่น
ปลาซิมก่อนเลยมันจังได
ได้อยู่
ปลาซิมก่อนดูขาดยัง
ทราบปะ
ขาดยังปลา
มันมันคนละคอดิ
ขาดที่ยัง
ว่าขาดแต่ผมกิน
บ่ขาดอ้าวบ่ขาดโอเค
เริ่มต้นต้องเสี้ยนบ่อยเสี้ยนบ่อยเอาเริ่ม
แต่บอย เส้นบอยซิมมึงดู
ของผมไม่ขาดแต่ว่าอ่อนเจ็บหน่อยแค่นั้นเอง
อันนี้นี่ อ่อนเชียม
มันจางหน่อยหนึ่ง
จากนั้นเรื่องโอเคเติมน้ำปลา
เออ
เอามันใส่น้ำมันต้องใส่มะนาวเหรอ
เข้ามาเนี่ย มะนาวใส่แล้วเนาะ
ไม่รู้แล้วแต่เขา
ใส่มันก็จางส้มมันเนาะ
อืมบ่อยู่นี่เอาไปขายต่อจะบ่อยู่นี่
ผมไม่ได้ขายเดียว
ขาย
ผมให้น้องชาย
เย้ครับ
เวลาไม่ได้ให้รู้ผมมีก็เอาผ้าไปอีกเอาจำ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 แป้งเลยแล้วก็มาเอาเอาคืนเลย
ผมให้น้องชายผม
จะโมยโลดติ
เออสมมติรถจำแพงอีกแล้วก็มาเอาคืนเลยเยี่ยมหลาย
ไม่ใช่ผมไม่ผมไม่เล่นการพนันเด้เอาผ้ามาเล่นในโลไม่ได้ ใครจะเช่าก็เช่า ผมบอกงี้
ก่อนจะกินข้าวพี่น้องเลยก่อนจะกินลาบนกลาบปลาพี่น้องเนาะ
อืม
กินข้าวกินน้ำเนาะมีเซียนพระเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เซียนพระอยู่ในเกาหลีบ้านเฮานี่ล่ะเอามีภาคเนี่ยน่ะอาจารย์
โอ้หลวงพ่อพัดครับหลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดมีรุ่นไหนแน่เนาะเนาะ
ครับ โอ้ยหลายรุ่นนะครับ
พี่น้องเอ้ยขันมักมีเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
จากนครสวรรค์มีหลายรุ่น
มึงดูไหมรุ่นไหนเลยมึงดู
โอ
เอารุ่นไหน้ อาจารย์รุ่นเดียวยังเนี่ย
ชนะ
เอาไปดู
เอาน้องด้วย
ชนะจน
ชนะจนบ่
ธนจรคนพาย
หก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 
โอ้โห
เราอยู่เกาหลีก็ได้หลวงพ่อพัดนะผมเดียวหลวงพ่อพัดผมไม่โดนตมจับเด้
อืม เอาซี่ก็ได้ซี่ก็ได้ซี่ก็ได้ รุ่นไหนเนี่ย
ตอนนี้กระถินหกห้าครับ
โอ้
กระถินหกห้ามีหลาย
อืม
มีแต่โมพัดอย่างเดียวเนาะมีแต่โมพัดอย่างเดียวเลยลำบากนี่
รุ่นเลยครับมีหลายรุ่น อันนี้ปีจอครับ
มีแต่โม
เรื่องสมณศักดิ์
โอ้ยงามพี่น้องเลยมาเรียกได้เด้อพี่
อืม
อันนี้เป็นการลงยา
น้องเด้อ
ดีก็อยู่เมืองไทยเองมีเงินนั่นที่หาหมื่นก็ซื้อได้เด้อครับเนี่ยที่หาหมื่นใต้มัน
เออเออ อืม มามาพี่น้องมา
เห็นปะ
แม่น
มาหาลงเข้ามา
เซียนพระขายแล้วก็มากินข้าวน้ำกันนี่เนาะมึงเนาะ
ว่าเอาโพดนี่นะสามองค์องค์ละแสน
โอ้โห
เอาเอา
มาเด้อครับเด้อพี่น้องนี่
นี่ไหม
เย็น เอาเบียร์อันละสองอันไหมใส่ยังค่อยมากินแล้ว
ไปไหน
ครับ
พัน
ครับ
สุดยอดป่ะ
ครับ
มามามาพี่น้องมา
แล้วไปสู้ไหมผัด
ตำเครื่องเพชรจะน้อยเยอะ
น้ำหนักนะเบื้องน้ำหนัก
อาบน้ำจ้ะบ้ามันก็ถือไม่ค่อยขาด
เรียกประกาศอยู่เหรียญเดียว
หลับหมด
ยังเคยอยู่ก็จับอยู่เหรียญประกาศเหรียญเดียว
นี่นุ่มทานก็ต้นนั่น
อืม
เอา
เอ้ยอันนี้ออกปากไปแล้วตอนเนี้ย
จะจับเหรียญประกาศเหรียญใด
อันนี้ปลูกปีนี้เป็นหมากวะ
เขานี่ก็มีพี่น้องไง
เอาประกาศผสมอยู่เหรียญเดียว
เดี๋ยวค่อยผสมอันนี้ก็จะได้
เนี่ย
นอกนั้นว่า
ยอดผักเกษตรพี่น้อง
นาวาโลหะผสมอยู่สองเหรียญ
ต้นสูงล่ำหัว
อันนี้ก็กำลังถ่วม
ต้นนั้นมาคืน
อืม
ออกแล้วเนาะ
เป็นยัง อืมไม่กินน้ำกันเด้อ
ผู้ใดเขานมกระจกเขา
นี่ลำนกเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเขาแมว
นี่ลาปลาปลายังอะ
กระจกเบิ่งล่างข้างให้เพิ่นอีกแน่
ปลาดุกโอ้ยบ่แม่นเว้ยปลาคอ
เขา
ต้องฟังดี
รัตนศิลป์
ๆ ต้องอ่านให้ถูกต้องลาดไม่มีนะครับ รัตนสินนะครับ
แล้วนักสิ่งคืออย่าง
ราชนาศิลป์ราชนาธรรม
รัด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 
ภาวนา
ว่าภาวนาเออนั่นลาดไม่ได้นะ
วัดท่อง
รัตนสินรัตนสินตาซะเอาไง
เออหมอลำหมอลำพูดแล้วอันนั้น
หมอล
ครับเนี่ยเป็นบุญกรรมบุญไว้บุญวัด
เห็นบ่ลำนก
อนาติกาอนาติปา
อาทิตย์เอาไปเอาไปลอง
นก
รถหลงพอทำมาเป็นอย่างไรมืออื่นดังแน่ลุมเนี่ย
อันนั้นฝา
สองสองสองไฟฟ้า
ำอะไรอะไรวะ
หลวงพ่อพัดไม่ได้เอาทางมันดิ
มึงเขี้ยวข้านเหมือนกันครับ
ไม่หลวงพ่อพัดท่านเอาทาง
น้ำมันไว้
แล้วดูให้
เอ้ยลืมปิดแก๊สมัน
จะเครียดนะ
มีเมียคนเหรอ
ผมดูให้จะเครียดนะอืมหนักไม่หนักอ่า
นอนรู้อย่ารู้ใช่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะอืมคนชื่อบอยอ่ะ
จะดูดูเจ้าของไม่
เนี่ยคนชื่อบอย
มีเมียคนเหรอ
นั่นเนี่ยคนชื่อบ่อยนะ
อืมเอามาไป
มันมี
จะไปเบิ่งปุ่นเมียอีเนย
ที่คบคน ที่ฉันคบคบคนชื่อบ่อยนะ
ว่าอีเนยนู่น
อืม
ที่มาสิบกว่าคนนะคนชื่อบ่อยนะ
ยังไง
คือได้ยินข่าวว่าไปหาขะเยาให้โลว่าซั่น
ไว้ก็ยาวเลยบ่อยเดี๋ยวมันหนึ่งดึงเอาที่
วันนี้ขยาววะนี่จะแทง
เมื่อนั้นหกที่สองแล้ว
วันนี้วันนี้ขยาววะแทง
บ่ บ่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 
โอ้คือสอนเราจะได้ต่อ เปิดมา
เอาเอาดึงไว้ซื้อๆมานั่นบอกมึงก็จะมาดันกูจะแม่กูเนี่ยมาดันน้ำอีกกูกูขี่เดียด
ป่าท้องผมยังเปิด ได้มาเจ้าของมาเปิด
โอ้ย
เต็มเต็ม
เออ
ไปปิดแก๊ส
โอ้หมด
ขยับเราไปเยี่ยวก่อนเตี๋ย
หมดแสน
อืม
ฮะขยับเราไปเยี่ยวเลยเตี๋ย
แสนกว่า
ไปเยี่ยวก่อนผมว่าผมว่าแบบผมว่าแบบไปอยู่แล้วแหละ
โอ้เงินมันมันสี่แสน
ลุกมานั่งพี่
ทำใจมาได้ไง
บัดกลับมายังมันเต็มแปดเลยเตี๋ย
บ่ได้วะ
นั่นเนาะ
ไม่
บ่แม่นไฟคือขาวๆอะค่ะ
ย้ายแหละย้ายแหละ
แม่นเราบ่ได้มา
ยายนั่นเอาไปจะโดนแล้ว
มาแม่นว่าแม่น
พันพัดมั้ง
ครับ
ว่ามันแย่หรอกผู้ใด
แหมมันยังมากินเนาะบัดนี้เนาะนายพรานเฮายังไงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้า
ออม
ตบมือตบมือ
หัวหน้ายังไงน่ะไปเอาเขายังไงเตะ
เอาไว้ไว้ปืนในอ่อง
ไปนะตบมือ
มารับเด้ออยู่หาน้ำกันได้อพี่น้องเลย
ตั้งก่อน
เมนูยังไงน่ะอาหารเหนือ
อันนี้เหรียญเขยเหรียญเขย
เคยนี่ยังก็
เรียนเฉย
เอิ้นเอิ้นยังเนี่ย
ก็เหรียญเขยแล้วนายแอร์เป็นร้านเขยข่อยแล้ว อันนี้ก็ต้องเหรียญเขยแล้ว
เออ
พัดเคยนี่ยังไง
นายแอร์เป็นเหรียญเขยนะ
ออมงัว
ออมงัวโอ้
ออมเนื้อวัว
พ่อไอ้
เออ
พ่อของไอ้รถเป็นน้องพ่อผม
ญาติพี่น้อง
เออ
เออ น้องเมียผม
กินเหล้าอยู่บ่
แต่แอร์เจ็บไปได้กับไอ้รถ
เออ
เปิดบ้าน
เอ้ยคนมือดำพอทางนี้ก็เป็นทางนั้นก็โอ้ตีไปตีมาก็ไม่รู้ว่าปวดเดาไอ้มันเอ้
ไม่เข้ามาดิ
น้าบอยไม่ได้ลำปางนะลำพูน
เอาเอาไปฟังหน่อย
มาวันที่แค่การไม่สิ
น้าบอยน้าบอยลำพูนเชียงใหม่
กินข้าวครับนี่
เออกินแล้วครับ ไอ้ลำพูนอะไรนะเหรอไอ้ที่อะไรไอ้ที่ไอ้
มามาพี่น้องมา ต้ม สูตรเมืองเหนือพี่น้องเลยพี่
ไอ้ ทางรถไฟแล้วลืมแล้ว
คุณตาล
หอมบักแคนห่วยๆเลย
เออเจะว่าขุนตาลนูดังเด้
น่ะมา
มามาครับมา
กูสั่งไก่โบไม่ได้สักแดกสักทีละ
มาขาบัวมานะ
ไปของเขาทางไหนบ่
เดี๋ยวก็ถือก็ให้อีก
เออ
เจ้าอย่าปากมากนะ
นั่น
นั่นนั่น
พูดไปนั่น
เขาดูในยูทูบกี่แล้วเห็นเขาเจ้า
สร้างอีหยังก่อน
สั่งไปไม่ได้แม่อย่าเจ็บกูจะกิน
พี่น้องไอ้คนน่ะ
ถวยเท่าไหร่
ก็ไม่
แกงอ้อมอ้อมเนื้ออ้อมเนื้อ
ออมเนื้อพี่น้องแกงออมเนื้อออมเนื้อ
จะวันนี้นะ
หอม
ถวยนะ
หอมหมกแค่ในห้วยเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ซอนยังไม่ได้เสิร์ฟเอามา
ตัวน่ะ
นั่น
คนอันนี้สิ
มาเด้อครับเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เดี๋ยวเขาไปพักนะเห็นไหมอันนี้ก็ไม่ได้นี่
นี่ขอกินได้น้ำกันเนาะ
คนอันนี้สิ
มาตักคนไปเถอะ
แกจะลองผ้าอยู่ไปคือแกไปเข้าไปเดี๋ยว
ลองพระดิแมนยูต้องลองได้ไป
บ่บ่บ่เฟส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 ลงลงไป
ลงลงแสงตาลิด
ก็ต้องลองก็ต้องลองพระดิ
เบิ่งตาลิดตาลิดเบิ่งตาลิดอ่ะ
บ่บ่องค์นี้องค์นี้เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งนะองค์นี้บ่บ่
เบิ่ง
นั่นเองอยากหลับอ่ะ
โซ่พระแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลงไปน้ำปลา
เบิ่งละ
ต้องลองมาเด้อมือเด้อไปลองทางก่อนมัน
บ่องค์เดียวองค์เดียวองค์เดียว
แข็งว่ะ เออ
ซุปอันตำบักเทียตำ
เอาองค์นี้สองแสนสองแสน
แอนเดียว
ใช่ไหมคะ
เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งเลย
เอาแกงอ้อมนะไปตั้งผัก
มันมาได้องค์เนี่ย
ซุปเห็ด
เนี่ยหน้า
ไอ้ปลาไปแทงกันโลอยู่เดียวอะ
แก้วขอบแก้วหน่อยไหม
ไปน้ำกันเดี๋ยวเจ้าเจ้าเขาเจ้าค่อยไปทุนก็ได้
มองยัง
แก้วหน่อยไหม
เจ้าดีบัดนี้
เป็นสวรรค์ผู้ใด
เอาแก้วหน่อยไหม
นี่เจ้าดีอะไรวันนั้นกินเขามึงนะ
อะไรวงงูเรือง
ใครมากินเนี่ย
ปลาซิดกินเขา
เขากิน
เอาน้ำมา
บอได้นะ
กินเด้อจะได้เงินได้วันนั้นน่ะ
งามงาม
กินร้อยแล้วเดี๋ยวเนี่ย
เอาให้มันหอดลอยลง
ร้อยละสงสัยร้อยละ
เบอร์เดียวเด้อ
ผมร้อยผมผมร้อยยี่สิบโลได้น่ะ
ตอนนี้นะ
อืม
อีหลีหอดอยู่ติ
อยากมาลอยหาโลหาเรื่อง
หาว่า
ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่
ของเนาะ
พ่อมันเป็นน้องไอ้ตาเย
เออ
โอ้เอ้ยน้อง โอ้อะไรวะไอ้โบ
ใช่ไหมเสียง
เอา
กูเข้าใจวะ
โทรศัพท์ไหม
ไปเจ้า
ตาเยบอกว่า
ก็ไปดี
ก็ไป
เอาไปกับหมู
อยากได้หยังมาซื้อเอาเลยนี่
อืม
นี่นี่มันแย่เด้อ
อ่า
จะมาซื้อนี่นะ
เอาทุเรียนบ่
นะ
ทุเรียน
อืมเราเลี้ยงแต่ไปซื้อร้านอื่นปุ่นร้านข่อยมันซื้อ
ปลาซิด
นะอืม
โอ้มึงน้อยใจตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
เจ้าพิก้า
สองปีเนี่ย
เฮ็ดแต่การแต่งานอะไรกัน
จะได้แดกวะเนี่ย
เฮ็ดอยู่ให้กินให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไม่มันมีนะ
ลาบนกลาบปลาพี่น้องเอ้ย
คุณแม่เขาเรียกเอาไว้หมดแล้วโบมานั่น
เฮ็ดงานเมื่อยๆมากัน
ซุกไม่
มานั่งสังสรรค์กัน
ยังไม่มา
จะบอกอย่าไป
กินกันยามมื้อแลง
เลย
นั่นเลยเนี่ยเป็นว่ากอมหนังนะ
นะพี่น้องเนาะ
กินเหล้า
เพราะ
แก้เมื่อย
เมาแล้วสู้สองนิ้ววันนี้
วันนั้นน่ะเขามาขายทุเรียนเอามาแล้วลังหนึ่ง
ส่งด้วยครับเดี๋ยวส่งด้วย
มาอะไรอ่าน
เอาเด้
ทุเรียนมามาที่หลังเนาะ
อนายพรานเนาะพี่น้องเอ้ยนายพราน
ถ้าบักกินเหล้าเนี่ยไอ้ห้านี่
อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นคนอีสานนากินสมองครับเด้อพี่น้องเอ้ย
หลังเนี่ย
เป็นไรสามเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อพลาดคลิปหน้า
สามกันนะคนเนาะ
เฮ้ย
นะพี่น้องเนาะ
นั่นได้หา
บนว่ากอมนอกบนไหน
อันนั้นได้หา
ไอ้บัว
บนละบ่
แต่ว่ามันอัน
เขาถือว่าอะไร
เข้าใจไหมสั่งเขามาแล้วมันเพิ่งเอามาเนาะก็ไป
เขามาตลอดแหละสั่งมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ของแท้ไปบอก
มึงมึงเอามาเนี่ยก็ได้บอเดี๋ยวก็
มีข้าวเหนียว
เอ้า
ของ
อยู่
เขามาสิบหลังเขาก็สร้างมาสิบหลังแล้ว
เอาบ่
ก็แม่เอามาเร็วเอาก็จะมาบุกกัน
เจ้าก็สั่ง
มันจะเสียกับพี่น้องด้วยคน
นึกว่าจะแดกหมดนะแต่หนึ่งสองลังยี่สิบ
เอาตักใส่ถ้วยไปละ
สองมันว่าบดอกมันนะแต่ว่าไป
ผมกระทำไปเลย
ใบว่ากวด
มีมันเนาะดอกมะกรูดมันมีเนาะ
เฮียก็ว่าหัน
ว่าจะตอน
ไม่รู้อ่ะมันจะไปไม่รู้
มันมี
จะรับปรุงอะไรบอก
เบิ่งจิตไอ้คนอื่นเบิ่ง
จะเอายาแต่
หูหมด แต่ว่าเบิ่งเจ้าของบ่ได้ว่าติตอนนี้
ใบมะกรูด
ดอกมะกรูด
อันจะเอายาให้
ก็ดอกก็มีใบ ใบ
มีอยู่เนาะดอกมะกรูดมันออกมันออกแกนมันเนาะ
นำยาอย่างเดียวไผ่ไปกินระวังเด้อ
ตรงนี้เนาะ
ไม่มีแล้วผมว่ามีจะใบวะ
เมี่ยงหลายแล้วเมี่ยงตายดี
ถ้าเมียคนนี้เอาป๋าหยันบาหยันเอา
เมียต่ำบ่
บาหยันจักหน่อยนี่
อื เขาไม่
อู้ถึงย่านน่ะนะเออย่านก็บย่านแหม
อยากได้เห็นผู้ใดว่า
นี่ไง
อย่างหนึ่งเออเฮาเกรงใจก็บ่เกรงใจ
พี่บอยเบิ่งต้นเตี้ยๆนี่แหละ
คือว่าอย่างไร
ถือเขียวไปสี่หาขวดพี่น้องเลย
ไม่ใช่ความรู้สึกเลย
อันนี้มันต่อ
นี่นะเขาเฮ็ดจังซี่
อืม แต่ว่าถ้าอู้ถึงย่านนี่บ่ย่านนี้
บ่เขาเฮ็ดจังไหนมันบ่
บ่ย่านเลยโอ้ความรู้สึกเลย
อืม
ไอ้พักไหนยันเมียบ่บ่เลย
ใช้แก้วพลาสติก
ความรู้สึกที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวให้เกียรติเขา
อะ
อ๋อเขาต่อ
อืม
ไอ้พัก
อืม
ไอ้ยันเมียบ่บ่เลย
บ่
ฮะเมียกับเราเรียกเอาหยังเอาไอ้เมียกับเราเนี่ยเอา
เฮ้ ก็กินเหล้านี่ได้กินปะล่ะเมียหนีไปแล้ว
เออ
อืม
เออ
ว่ากินเหล้ามาครับ
แม่นแล้วเมียหนีไปแล้วเนาะ
กินอยู่เราอะนะ
เออ
บ่
เมียอยู่เดี๋ยวมาเลย
แล้วแต่มัน
เนี่ย
บ่กล้า
ปีนี้มัน
แล้วมันจะอู้ป่ะ
เมียอยู่กันแรกแล้วเฮ้กันก็คนกินเหล้า
บ่ว่าผัก
เอ
เนาะ
เออ
แห้งแรงๆจังได๋
อ
ว่าวเราแล้วกลัวกลัวเมีย
ยามเช้ายาม
เอ้ยเรามันสื่อชัดเป็นอย่างนี้เนาะ
เราว่าเจียง
เออกินน้ำเนาะ
เมียไปสื่อซักตรงไหน
บ่
ดิว
เรากินน้ำใดมีแต่เมาเนาะแม่นบ่
เมื่อว่าเราสื่อซักเมียเมีย
ตาย
มึงเกี่ยวมันบอกปากมาไม่ใช่
เอา
ไปใส่กับบ่เห็นเมียดอกเนาะ
อีหลี
อืมไปละปัน
ไปใส่กันบ่มีเราเนี่ยเขาสิไปได้บ่
ไปไหนแบบมีเมียเอา
แม่นบ่
เอ
มา
เอ
มาได้บอก
อ
้ย
มึงนอนสิมึงหาหามึงหา
กินอิ่มกันไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหามึงมา
ทีมงานมันก็ไปเบิดแล้วพวกเพิ่นมาเบิ่ง
บ่ขายแล้วแต่แล้วบ่ขายขึ้นไหน
เซาพระเพิ่นก็กลับไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่ไกลอย่าลืมฝากกดติดตามคนอีสานนากินสมองครับเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อพลาดคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
ก็เดี๋ยวมาละ มีว่าไหนไปซื้อมีว่าของหามึงละ อีหยัง
คลิปนี้ก็มีอย่างไรเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเนาะลาบปลาลาบนกกัน
เออ
คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้อง
ด้วย.